Jujutsu Kaisen ยินดีต้อนรับทุกท่าน <laughs> มันก็จะใส่อีกรอบจริงๆนะ <laughs> มันจะมันมองเห็นว่ามันมีเวทมนต์ในตามีอาคมมันมองผ่านอาคม เออเอาไป ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะตอนนี้เราอยู่ไหนอ่า
ต้องต้อง เอออยู่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยปิดเพลงก่อน
ฝนตก
ทำไมอ่ะมันบอกว่าทำไมถึงต้องแบบไม่ติดลิขสิทธิ์
ทำไงไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อืม
มึงเปิดแต่ลำโพงตอนกำลังเนี่ยแล้วก็เราก็พูดอยู่จะไม่ติดลิขสิทธิ์ ตอนนี้เราอยู่ที่หนองคายจังหวัดหนองคาย
จริงเหรอ
เราจะไปดู Jujutsu Kaisen นี่การนี่เป็นการรีวิวถ่าย vlog รีวิวเลยรีวิวหนังนี่คือก่อนดู ไอคนอยากไปดูคือทางซ้ายไอคนที่พาไปดูคือทางขวา
อยากไปดูด้วย
แล้วพี่ก็ดูก่อนที่จะมาดู รู้สึกว่าเรียกคนถ่ายคลิป อยู่ข้างหลัง ซึ่งคนถ่ายคลิปไม่ค่อยว่างด้วยวันนี้พาคนถ่ายคลิปไปส่งก่อน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายเข้าสู่ช่อง GK-Sloth นี่ไงกูไม่ช่องกู แล้วแล้วแต่คนจะมาดูใครไม่มาดูก็ช่างแม่ง เออ เดี๋ยวไป ส่งตากล้องก่อนนะผมแล้วก็จะไปดูที่โรงหนังกันที่เมเจอร์อัศวรรณสองครับผม ไปกันเลยไปเดินเดินเดินเขาต้องเซ็นเซอร์ไม่ให้เขาเห็นหน้าเดินงั้น แล้วเราก็เห็นแค่ตีน โอเคครับผมเหมือนเดิมที่เรามาดู อ่า Doctor Strange ครั้งก่อน นี่น้องชาย มินเนี่ยนอ่ะอยากดูมินเนี่ยนเหมือนกันนะ เหลือเรื่องต่อจะกลับกรุงเทพวันไหนเนี่ย
ฮะ
จะกลับกรุงเทพวันไหน
วันที่สองเสาร์หน้า
โอ้ เสาร์หน้ากลับแล้วพี่อยู่วันที่สาม ให้ตายเถอะ ไลเยียก็เข้าแล้วก็ไม่ได้มาดู เนี่ยเหลือแต่ทอ เหลือแต่มาดูทอนี่แหละ เฮียคนมาดูเยอะมากเลยวันนี้คึกคักเลย เนี่ยรอบสิบเจ็ดฮะ มหาเวทผนึกมาร Zero ภาคก่อนที่จะเข้าภาคหนึ่งเหรอ
อืม
อ้าวในเรื่องของเข้าภาคหนึ่งอ่ะเนี่ยกูไม่ได้เจอรุ่นพี่โทโดแล้วเนี่ย โอเค
หนึ่งชั่วโมงสี่หกนาที
มันใช่เหรอต่าง
หืม
มันใช่เหรอ
ทำไม ในเรื่องของเข้าภาคหนึ่ง
จริงอ่ะ
เออในเรื่องของเข้าซีรีส์
เราจะไม่เจอไม่เจอพระเอกใช่ไหมเนี่ย
ไม่เจอ นี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ แล้วก็ได้บัตรได้ตั๋วมาแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะมา รีวิวทีหลังหลังดูแล้วกันเนาะ
อืม
รอน้องเขาไปดูก่อน แต่ตอนนี้กูหิวไปหาอะไรกินก่อนเลยไอ้เหี้ย
เขาไม่เข้าไปดูเลยเหรอ
ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ย
กินอาหารคนรวย แกเหอะ <laughs> แก เราสั่งเบอร์เกอร์มากินครับแล้วก็ได้วิงแซบเออ
อ้าวก็มีวิงแซบอยู่นี่ เพิ่มวิงแซบมาเพิ่มเลย
ได้วิง โอเค ไปลองท้องก่อนนะก่อนดูหนัง ครึ่งชั่วโมง มาโฆษณาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวถ่ายตอนอยู่โรงหนังแล้วกัน ไป โอเคแล้วก็
มันมีกี่โรงมีสอง
ฮะ
มันมีสองโรง
มีแค่สองโรง ไม่ต้องเลือกเยอะ ไปเลยมันเริ่ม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 ไปแล้ว
Two hours later.
เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเยี่ยแบบชอบชอบมากๆรีวิวหน่อยดิให้คะแนนกี่คะแนน
สิบนี่สิบเลย
สิบเต็ม
สิบเต็ม
อ่าสำหรับพี่ก็คือให้อยู่ที่ แปดจุดห้าไปเลย แปดจุดเก้าไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
นั่นคืออันนี้สำหรับคนอ่านมังงะเล่มศูนย์มาไงนั่นคือแบบ
เออ
แม่งเอาภาพจากในมังงะออกมา
เออยังชอบไม่หยุดนะครับผม เปรียบเทียบระหว่างอ่าภาคนี้กับ Demon Slayer พวกอันนี้ดี
อันนี้ดี
ดี Demon Slayer รู้สึกว่า ยังไม่สุด นะฮะ Demon Slayer ที่ภาครถไฟอ่ะ
อืม แล้วไหนอะ
อ่ะ ดูมาซื้อรองเท้าให้น้องเพียบเอาไหนดีวะ
รองเท้าคีบเหรอ แต่ไม่เอารองเท้าคีบ
ถ้าเปรียบเทียบอ่าหน้าตัวเหมือนกันถ้าถ้ามันมีฉาก สาม ดี ก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันคือฉาก สาม ดี ก็เป็นแบบตัวคุรมะที่แบบสวยๆ
อืม
เออเหมือนเหมือนดูนาโตะแบบนั้นเลย ถ้าเป็นฉาก สอง ดี ก็คือสวยแต่ถ้า Demon Slayer ไอ้เหี้ยฉาก สาม ดี คือแบบมึงมาแบบลอยๆ
ดูดีอยู่ตอนไปดู
<laughs> เฮ้ยจริงๆ Demon Slayer คือแบบฉาก สาม ดี ตัดฉากโอ้โหกูรู้เลยไอ้เหี้ยขยันขยันงบมาก ขยันแบบสบอ่า ประหยัดงบมากๆเลยไอ้เหี้ย โอเคเราซื้อรองเท้าให้น้อง แล้วก็กลับ ชอบไม่หยุดนะฮะ